คำตอบจากศาลฎีกาอาจทำคุณอึ้ง ดูให้จบแล้วจะรู้ว่าไม่มีใบขับขี่ก็อาจเป็นฝ่ายถูกได้เต็มๆ เรื่องจริงจากศาลฎีกาครับ อปพรท่านหนึ่ง ขับรถกระบะไล่ตามมอเตอร์ไซค์ของเด็กคนหนึ่งตอนกลางคืนในที่มืด จนเกิดอุบัติเหตุ ฝ่ายอปพรสู้คดีว่า เด็กที่ขี่มอไซค์ก็มีส่วนประมาทด้วย เพราะไม่มีใบขับขี่ แต่ศาลฎีกาตัดสินว่าเด็กไม่ได้ประมาทด้วยครับ และให้ฝ่ายอปพรเป็นฝ่ายผิดแต่เพียงผู้เดียวครับ เพราะอะไร เพราะศาลได้วางกฎเหล็กที่สำคัญมากข้อหนึ่งไว้ว่า ความประมาทดูจากพฤติกรรมการขับขี่ ไม่ใช่การมีหรือไม่มีใบขับขี่ศาลมองว่าการที่อปพรขับรถไล่จี้ในที่มืดด้วยรถกระบะธรรมดา ย่อมทำให้เด็กตกใจกลัวและต้องหนี นี่คือความประมาทของฝ่ายไล่โดยตรง ส่วนการไม่มีใบขับขี่ของเด็ก ไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ เป็นหลักกฎหมายที่น่าสนใจมากนะครับ แยกความประมาทกับการทำผิดกฎระเบียบออกจากกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ กับหลักกฎหมายข้อนี้ เห็นด้วยไหมว่าการไม่มีใบขับขี่ ไม่ควรถูกมองว่าประมาทถ้าเราไม่ได้ขับผิด คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ